ยายม้วนพามายามรอบบ่หมาน แล้วก็พาต่อชมข้าวเด้อพี่น้อง พาชมข้าวว่าข้าวใส่ปุ๋ยกับบ่ใส่ปุ๋ยแตกต่างกันแบบใด ข้าวฉีดยาบ่ฉีดยาแตกต่างกันแบบใด การใส่ปุ๋ยข้าวมีโทษหรือมีประโยชน์แบบใดพี่น้อง ตามคลิปนี้ได้เลย ยายม้วนจะอธิบายให้ฟัง งานบ่ใส่ปุ๋ยเอาแต่น้ำไต้ก็จะได้ฮวงประมาณนั้นพี่น้อง มาเบิ่งงานที่ใส่ปุ๋ยฮวงเขาขึ้น เนี่ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา เสริมโบรอนนำพี่น้อง ตอนเพิ่นมานเบิ่งติล่ะ เบิ่งฮวงข้าว ผิดกันบ่ ผิดกันคักบ่ อย่าหาเฮ็ด งามอยู่แล้ว อย่าสิว่าบ่ใส่ดอก เพิ่นงามอยู่ บ่ใส่ก็สิเป็นได้จังซั่นล่ะพี่น้อง ทั้งๆ ที่เป็นนาห้วยนาหนองเด้ ผิวแหน่จักหน่อย บ่ผิวก็เสริมยาทางใบ เสริมอันปุ๋ยทางใบเพิ่นก็ได้ แต่ว่านี่ เบิ่งติล่ะ ตัวนี้ไฮ่นี่บ่กินปุ๋ยดอก แต่ยายม้วนเสริมโบรอนทางใบเอา พี่น้อง จะได้ฮวงประมาณ คนละฝั่ง นั่นล่ะ เขียวบ่ งามบ่พี่น้องว่า แต่ว่าฮวงเพิ่นเป็นคือยายม้วนถ่ายเบิ่งนั่นล่ะ ฮวงบ่แน่นบ่หนา ฮวงน้อยๆ ฮวงแบบข้าวมัดก้า เพราะว่าเขาเป็นนาหว่านอยู่แล้ว ยิ่งบ่เสริมปุ๋ยยิ่งไปกันใหญ่เลยพี่น้อง มันต้องส่งให้แหนงเขาแตก แหนงที่แตก เดี๋ยวยายม้วนจะเว้าให้ฟังเด้อ การเฮ็ดนาปังที่ว่าบ่ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง เนี่ย สมมติว่าใส่ปุ๋ยเด้อ อันแหนงเพิ่นนี่สิมีเด้นี่ นี่ละแหนง แหนงข้าว เพิ่นสิมาขึ้นตอนที่ว่าถืกปุ๋ยเด้ หมู่ต้นเดิมเขามาน มานตั้งท้องนี่ล่ะ ต้นเดิมเขามาน ต้นสอง นี่ยายม้วนจะเบิ่ง เบิ่งต้นที่กำลังแตก นี่ต้นสองพี่น้อง ก็จะแตกออกแบบนี้ นี่จะแตกออกมาแบบนี้ ทั้งๆ ที่แม่เขามานได้เด้ตั้งท้อง แต่ว่าเขามีลูกแตก ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้นี่ สิบ่มานเด้พี่น้อง สิบ่มาน สิบ่ถอก สิตายอยู่ประมาณนี้ล่ะ สิตายแห้งเลย สิตายแห้งเลย แล้วก็บ่ถอก บ่ขึ้นเลย นี่ เห็นบ่ เพิ่นมาน อันนี้คือยายม้วนเสริมปุ๋ย แหนงน่ะหลาย แหนงหลาย อันนี้นี่ นี่ลำนี่ นี่ลำนี่ ลำแม่ ถอกแล้วพี่น้อง นี่ยายม้วนใส่ข้าวเตี้ย ข้าวนาปังพันธุ์เตี้ย พันธุ์นาตอง 88 แล้วมาเบิ่งแหนง แหนงที่ออกจากลำแม่ สิมาลำนี่ นี่สิมาลำนี่ ถ้าเพิ่นสมบูรณ์เนี่ย ลำนี่สิแตกออกมานี่ ลำนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย นี่เพิ่นเป็นยอดเลยนี่ แตกออกมาลำนี่ สิได้ฮวงตัวนี้ขึ้นอีก ตัวนี้เริ่มมานอนๆ ฮวงตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็สิฟ้าวถอกขึ้น ใหญ่ขึ้น นี่ ตัวนี้จะฟ้าวถอกฟ้าวใหญ่ขึ้นทันกันเลยนะนี่ นี่ แล้วก็จะมามานได้ มานขึ้นน้ำที่หลังเขา มานขึ้นที่หลังเขาแล้วเขาก็จะถอกออกมา ถ้าปุ๋ยบ่ส่งตัวนี้แห้งเลยพี่น้อง แห้งอยู่นี่ละ การที่บ่ใส่ปุ๋ย แห้งอยู่นี่ละ แห้งแล้วก็บ่ถอก เหมือนต้นนี้ ต้นนี้จะตายแห้งไปได้เลยนี่ แต่ว่าเขาถืกปุ๋ยเขาก็จะขึ้น สิมีอันตัวที่เพิ่งกำลังแตกก็นี่ละ ที่เห็นกออื่นนี่พี่น้อง แหนงเพิ่นแตกขึ้นนำก้น นี่แหนงสอง มาดู นี่แหนงสอง นี่ ก็จะมานขึ้นทีหลังนะคะ มียอดเดียวเขาก็จะมาน นี่ต้นนี่ก็จะมาน ทั้งๆ ที่ต้นแม่ นี่ล่ะพี่น้อง ข้าวพันธุ์ตองแปด เขาจะเป็นแตกแบบนี้ เนี่ย จะแตกไล่ๆ กัน ถ้าบ่ถึงปุ๋ยก็คือลำใดลำนั่น มีลำนี่ก็คือมีแต่ลำนี่ บ่มีลูก ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ ตัวนี้ นี่กำลังแตกเป็นอย่าง นี่ต้นแม่ถอกแล้ว นี่ต้นแม่ นี่ต้นแม่ถอกแล้ว นี่ต้นลูก ต้นแหนง ถ้าบ่ส่งปุ๋ย ต้นแหนงนี่บ่สามารถสิแตกยอดออกมาแบบนี้ได้ บ่แตก จะเห็นแตกออกมาเป็นแหนง แต่ว่าเขาก็จะแห้ง แห้งในที่สุด เพราะว่าปุ๋ยบ่ส่ง โอ้ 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 เพราะว่าปุ๋ยบ่ส่ง ถ้าเฮาใส่ปุ๋ย ขึ้นมาตามหลังกันมา เขาก็จะมาฮวงหน้า เป็นสั้นเป็นสั้นพี่น้อง เคล็ดลับการเฮ็ดนาปัง อย่าว่าบ่ใส่ปุ๋ยงามปานใดก็ให้ผิวในจักหน้อย บ่ผิวเจ้ามีโบรอน หรือเจ้ามีหยังทางใบ ฉีดลงไปเลยพี่น้อง บ่ฉีดบ่ได้ บ่ฉีดบ่อัน ทุกปียายม่อนเฮ็ดบ่ฉีด ยายม่อนบ่ฉีดโบรอน บ่เสริมทางใบ บ่มีการแตก แล้วก็มีต้นเดียว แล้วก็บ่มาก งามปานใดก็ซ่าง ต้องเสริมปุ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะ ผิดกันแฮง กับข้างบ่ใส่ปุ๋ย ใบหวีเหลืองแล้ว แต่ว่าฮวงข้าวบ่มี เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง ฮวงข้าวบ่มี ใบหวีเหลืองแล้ว นาห้วยซ้ำ นาห้วยฮ่องซ้ำนี่ บ่แม่นโนน อันนี้เป็นคนละชั้นกันเด้อนี่ นี่ต้นนี้อยู่โนนที่ยายม่อนถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นน่ะ อยู่โนนแต่ว่าฮวงดี เพราะว่าเสริมปุ๋ย เสริมโบรอน ตอนเขาออกมา สะออนตั้งแต่ว่าแหนงเขานี่ แหนงเขานี่สามารถสิว่าถอกขึ้นมาอีกได้อีก นี่ล่ะ ถอกขึ้นมาได้อีกนี่ บ่ได้เกี่ยวง่ายเด้ นี่แหนง แตกขึ้นมาอีก มียอด มียอดที่จะขึ้น นี่เด้ นี่แม่ นี่เด้อ เด้อ มันจะใส่เบิ่ง นี่แม่เด้อ นี่เด้อ นี่น้ำเหง้าลงมา เขาจะมาแตกเป็นแหนงแบบพี่น้อง เนี่ย นี่ยอดแหนง ยอดแหนง ก็จะไล่กันตามๆ เขาจะเร่งขึ้นมา เร่งให้ทันกันกับต้นแม่เลย แล้วเขาก็จะถอกไล่กัน ไอ้นี่ตัวกำลังถอกแหนงนะนี่ แหนงกำลังถอกก็จะไล่แม่ขึ้นเลย เป็นแบบนี้พี่น้อง หรือเป็นโบลอนที่ยายม้วนใส่ก็บ่ฮู้ โบลอนที่ยายม้วนใส่นี่ ดีดีพี่น้อง เขาวางขายในโซเชียลหลายแฮง ยายม้วนก็เลยมาลอง ว่าดี เดี๋ยวจะลงไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ